พอคนเราอายุมากขึ้นนะคะ หลาย ๆ อย่างในร่างกายมันก็เสื่อมถอยค่ะ แต่ว่าหลังจากเข้ารับบริการที่ V Precision ที่นี่นะคะ รู้สึกว่าอะไรหลาย ๆ อย่างมันตอบโจทย์เรามากเลยค่ะ ก่อนหน้าที่จะมาที่นี่นะคะ ก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยผิวพรรณเปลี่ยนไปค่ะ เริ่มรู้สึกไม่สดใส แล้วก็อารมณ์แปรปรวน หลังจากมาที่นี่ค่ะ ได้พูดคุยกับคุณหมอค่ะ คุณหมอก็ตรวจแล้วก็ทราบว่าฮอร์โมนเนี่ยเริ่มมีความแบบแปรปรวน พี่ปุ้ยก็เลยเลือกตรวจโปรแกรม Hormone Profile ค่ะ เป็นโปรแกรมที่เขาเลือกดูเรื่องของฮอร์โมนเป็นหลักค่ะ ซึ่งโปรแกรมนี้ค่ะเขาจะเช็คเรื่องความสมดุลของฮอร์โมนที่ส่งผลต่อร่างกายเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวพรรณเรื่องของการเผาผลาญเรื่องของน้ำหนัก เรื่องของไทรอยด์อารมณ์ แล้วก็ความเครียดที่ส่งผลต่อร่างกายของเราค่ะ ถ้าใครมีปัญหาคล้ายๆกันกับพี่ปุ้ยเนี่ยค่ะแนะนำเลยค่ะ ที่ V Precision เนี่ยเขามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้เขามีโปรโมชั่น แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุ้มมากๆเลยค่ะ เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยรู้จักร่างกายของเราเองดีขึ้นมากๆค่ะ